ชวนคุณผู้ชมขึ้นเหนือกันหน่อยครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าปีที่แล้วเนี่ยครับมีชาชนิดหนึ่งของจังหวัดเชียงราย ไปได้รางวัลเหรียญทองจากเวที World Green Tea Contest ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วปีนี้ก็ยังมีชาของดอยแม่สลองอีกชนิดหนึ่งครับ ที่ไปได้รางวัลแกรนด์โกลอันดับที่หนึ่งอีกด้วย ชาที่ว่านี้มีรสชาติแตกต่างจากชาทั่วไปอย่างไร แล้วต้องปลูกยังไงถึงได้คุณภาพในระดับโลก คุณโกวิทบุญธรรมพาขึ้นดอยแม่สลองไปหาคำตอบครับ
เลือกเก็บใบชาเฉพาะฤดูหนาว เดือนพฤศจิกายนและธันวาคม ช่วงอากาศเย็น และเด็ดยอดชาหนึ่งยอดมีสองใบ เป็นเพียงกรรมวิธีแรก การคัดเลือกใบชาดำของชาววังพุทธาน นครเจ้าของสวนชาวังพุทธาน บนดอยแม่สลองจังหวัดเชียงราย บอกว่ากระบวนการผลิตชายังมีอีกหลายขั้นตอน ตั้งแต่ปลูก ดูแล ขั้นตอนการผลิต กว่าจะได้ชาที่มีกลิ่นหอม และรสชาติเฉพาะตัว
ชาแดงตัวเนี้ย พิเศษก็คือมันจะมีกลิ่นดอกไม้สดหอมเบาๆ แล้วก็มี เวลาจิบไปเนี่ยมันจะได้รสชาติเหมือนผลไม้สุกด้วยฮะ แล้วก็มี กลิ่นของน้ำผึ้งเบาๆออกมาตอนท้ายๆอย่างนี้เสน่ห์ตรงนี้ฮะมันจะมี มันจะมี ดอกไม้นานาพันธุ์หรือว่าผลไม้นานาพันธุ์อยู่ในตัว ตัวตัวตัวชาตรงนี้ฮะ
ที่เป็นกลิ่นหอมของมันออก
ใช่ครับธรรมชาติหมดเลยครับ
นี่คือ
แต่ว่ามันก็ ต้องเป็นชาหน้าหนาวครับที่ที่ที่เอามาผลิตมันมันถึงจะมี character ตัวนี้ออกมา
ชาดำวังพุทธานเป็นชาที่ได้รับรางวัลแกรนด์โกลอันดับหนึ่ง สูงสุดบนเวที World Green Tea Contest ประเทศญี่ปุ่นปีนี้ ถือเป็นความสำเร็จของเกษตรกร กับสถาบันชาและกาแฟมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ที่สร้างชื่อเสียงระดับโลก
เราเลือกหลายตัวอย่างมากเลยค่ะ สุดท้ายเราก็ มาเจอว่าเอ้ยที่แม่สลองเนี่ยค่ะ ที่เป็นตัวชาดำเนี่ยค่ะ มีรสชาติที่มีรสหวาน แล้วก็มีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นทำให้เรามั่นใจมากขึ้นในการที่เราจะเตรียมชาตรงนี้เข้าไปประกวดที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เกณฑ์ในการประกวดของประเทศญี่ปุ่นนะคะ สิ่งแรกที่เขาให้ความสำคัญก็คือในเรื่องคุณภาพแล้วก็รสชาตินะคะ แล้วประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของ บรรจุภัณฑ์นะคะ แล้วประเด็นต่อมาก็คือในเรื่องของเรื่องราวว่าที่มาที่ไปของชาประเภทนี้ชนิดนี้เป็นอย่างไร
ดอยแม่สลองถือเป็นแหล่งปลูกชาอูหลงที่สำคัญและมีชื่อเสียงของไทย ความสำเร็จการได้รับรางวัลชาระดับโลก ถือเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่เกษตรกร คาดหวังให้ภาครัฐส่งเสริมอุตสาหกรรมชาอย่างจริงจัง
ชาดอยแม่สลองก็ถือว่า ชาดีนะครับแต่ว่า ยัง ยังขาดการ ประชาสัมพันธ์ที่ที่แบบยังเข้าไม่ถึงมากอะไรพวกนี้ ถ้าถ้ามีการ ทำโฆษณาควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวอย่างนี้ผมว่าน่าจะน่าจะ ไปถึงผู้บริโภคได้หลากหลายมากขึ้นนะ
ข้อมูลจากสถาบันชาและกาแฟมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง อุตสาหกรรมใบชาในประเทศไทย แต่ละปีมีมูลค่ามากกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท แต่ละปีส่งออกมากกว่า สามพัน ตัน โดยตลาดส่งออกที่สำคัญ คืออินโดนีเซีย ยุโรป และอเมริกา ขณะที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้แนวโน้มการบริโภคเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ โดยเฉพาะชา มีแนวโน้มที่เพิ่มมากขึ้น โกวิทบุญธรรม ไทย พี บี เอส รายงาน
การที่ชาของไทยได้ไปคว้ารางวัลระดับสูงสุดถึงถิ่นเนี่ยก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ประเทศญี่ปุ่นเองก็มีชาเป็นจำนวนมากนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ไทยเองสามารถส่งประกวด แล้วก็ได้รับรางวัลในระดับสูงสุดแน่นอนว่าทั้งคุณภาพ แล้วก็มาตรฐานนั้นก็เป็นที่ยอมรับในระดับโลกนะครับ